ยุคนี้ยังใช้กุญแจแบบเดิมอยู่อีกหรอ เปิดปิดบ้านง่ายกว่านี้ได้อีกแค่สแกนนิ้วมือกุญแจหายไม่ต้องวิ่งวุ่นหา
กุญ
เพราะ ออฟฟิศแอดใช้ Kawa G ห้าเก้า แล้วเคยเจอปัญหานี้บ้าง
ใคร
กุญแจหายต้องเปลี่ยนลูกบิดใหม่ ต้องคอยเดินไปเปิดประตูให้ลูกบ้านหรือพนักงาน ไม่รู้ว่าใครเข้าบ้านออกบ้านตอนไหนบ้าง บอกเลย เรื่องพวกนี้จบได้ในตัวแม่กุญแจนี้ เพราะ Kawa G ห้าเก้า เป็นแม่กุญแจ smart lock สำหรับครอบครัวยุคใหม่หรือใช้ในออฟฟิศได้ แค่สแกนนิ้วมือก็เปิดได้ไม่ต้องพกกุญแจ แชร์สิทธิ์ให้ลูกบ้านหรือเพื่อนเข้าออกผ่านแอปได้เลยแจ้งเตือนว่าใครเข้าออกตอนไหนปลอดภัยแบบเรียลไทม์
มี แม่กุญแจ Kawa G ห้าเก้า นี้
ปลดล็อกได้กว่า เจ็ดร้อย ครั้งเลย standby ได้นานถึง หนึ่ง ปี ทนแดด ทนฝน ใช้งานได้ทั้งบ้าน นอกบ้าน ออฟฟิศตอนนี้หลายบ้านเปลี่ยนมาใช้ตัวนี้แล้วไม่ต้องพกกุญแจ เพราะสะดวกจริง ไม่ต้องกังวลว่าระบบแจ้งเตือนชัดเจน ใครจะเข้าบ้านตอนไหน มีล็อกประวัติการเข้าออก ปลอดภัยกว่ากุญแจธรรมดาหลายเท่าเลย ใครที่กำลังมองหากุญแจดีๆสำหรับบ้านยุคใหม่ Kawa G ห้าเก้า ตัวนี้ตอบโจทย์สุดๆ กุญแจยุคเก่าต้องพก แต่กุญแจยุคใหม่ใช้นิ้วปลดล็อกได้เลย Kawa G ห้าเก้า แค่มีตัวนี้ชีวิตง่ายขึ้นเยอะ ไม่ต้องมานั่งหากุญแจทั้งวัน รีบกดสั่งเลยก่อนของหมด